พออ่านชื่อผมด้วย ฝันร้ายลูกเรือ นี่ โอเค ช่วยมันเอาชมพูออกไป มีหมอถ้าหมอลากมาปาดหมอได้โคตรคุ้ม แต่ถ้าปาดตัวอื่นจะคุ้มกว่าเยอะ พอให้แบ็คแจ็คเดาหมอไป ป่าป้ายไป เอาละครับผมขอกราบเพื่อสวัสดีทุกคนด้วยนะแจ๊ก็นี่ครับผม Herophet โอเคทุกคน วันนี้เราจะมาเป็นตัวแฝงจะไปช่วยตัวแฝงแบบเต็มที่นะ เป็นคนทรยศนี่ มีบัตรอยู่ใบเดียวด้วย คนทรยศ วันนี้เราจะถามเลยนะว่า ใครเป็นเจ้าเวลา แล้วเราจะไปป้าเจ้าเวลากัน โอเคจะช่วยแฝงเลยเต็มที่ ไม่ผิดนะบอกไว้ก่อนนะเพราะอ่านชื่อผมด้วย ฝันร้ายลูกเรือ นี่ <laughs> โอ้โห ห้องนี้เหมือนจะตึงว่ะ เริ่มเกมมาผมก็ก่อนจะไปเริ่มเกมนะ Termcodegame ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Super Sus ขอแนะนำ Termcodegame สะดวกปลอดภัยการันตีการบริการแล้วฟ้าสามปี มีโปรโมชั่น Super Sus เพียงใช้ ยู ไอ ดี ลดสูงสุดถึง สามร้อย บาท คุ้มกว่าการเติมเองแน่นอน นอกจากนั้นยังมีบริการเติมเกมทั้ง Roblox Free Fire พับ จี Mobile และเกมอื่นๆ บริการฉับไวใส่ใจลูกค้า ทักหาเพจ Termcodegame ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ โอ้ดาวเด่นนี่สวยเหมือนกันนะ เสียงอะไรอะ คนทรยศ แต่เราอย่าเพิ่งไปปาดใครนะ ใจเย็นๆหน่อย หูมีฮันนี่ด้วยว่ะ เอาอะไรไปดี เอาเอาป้ายไปแล้วกัน โอเค เอาป้ายขอแฝงโหดๆหน่อยแล้วกันนะ เดี๋ยวช่วยเต็มที่เลย โอเคโหด้านเหล็กด้วยยิ่งต้องช่วย โอ้โหสไนว่ะ ไอชมพูนะ ป้าชมพูดีที่สุด เออ อันนี้ไม่มีเจ้าเวลาก็จริง แต่มีวิศวกร อย่าอย่าอย่า ป้าไอชมพูไป มาครับ อย่าอย่าชมพู โอเค ช่วยมัน เอาชมพูออกไป มีหมอลากไปเมื่อกี้ กดไปเลยน้องงั้น <laughs> เออ
มึงเอาเขียวเสร็จมึงเอาเงินนี่เป็นทรยศต่อเลย
ผมเดินเข้าไปในห้าง เจอเสือตัวใหญ่มาก ผมเลยฟักมีดออกมา แล้วยิงไปสามนัด เออ เสือไม่เป็นไร เอ้ย ปาด ปาดไอ้นั้นให้แล้วนะ วิศวกรนะ ไอ้ชมพูเป็นวิศวกรนะ ผมปาดให้แล้วนะ
ตามช่อง YouTube อยู่ลงคลิปเท่มากเลยพี่
เอาสีเขียวไปก่อนก็ได้
แล้วแต่นะจะบ่นมาก็ได้
เอาคนทรยศออกก่อนดีเอาคนทรยศออกก่อนเลย
ข้ามไป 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 เมื่อกี้มัน มัน มัน มันไปขโมยบทไอ้เขียวมั้ง โอ้ เขียวไม่ข้ามอ่ะ เออ แฝงไม่ได้ข้ามหน่อย อย่าบอกไอ้ชมพูแฝงนะ <laughs> ผมช่วยเต็มที่ในนี้โอ้โหอุตส่าห์ล็อกวิศวะให้ ด้านเนี้ยวิศวะโกงสุดแล้ว ให้ตายเถอะโอแมซาร่าจอด นี่อย่าบอกว่ามันชนะเอานะ เออมีสิทธิ์ที่ไอ้เขียวมันได้เป็นนะแต่เมื่อกี้ผมว่ามันขโมยโบไอ้เขียวหรือไม่ไอ้ส้มนี่แหละ ปาป้ายไปช่วยมันหน่อยนิดนึง เรียบร้อยตบปุ่มนั่นไง ให้ตายเถอะ
ทรยศออกไปก่อน
ใส่ร้ายฉันเหรอ
ไอ้ Herophet ร้องมาเลย
ใส่ร้ายฉันเหรอไอ้พวกนี้นะ เอ้ยทำไมมันไม่ข้ามวะเอ้ยผมนี่งงเลยมาเก้นะข้ามอ่ะเพื่อเปิดได้อีกสองตัวนะมีสิทธิ์อยู่ โอ้ย <laughs> ไม่เป็นไรครับผมอันนี้เราทำใจไว้แล้ว ไอ้ส้มหรือเปล่าวะ เอาไงอย่าดูให้จบไหมหรือว่าไปไปล่าตัวต่อไปกันต่อ โอเคดูกันดูกันแต่ผมคิดว่าน่าน่าจะแพ้แล้ว ออกแล้วกันนี่เออเห็นมีหลายคนถามว่าพี่ออกจากหน้าอย่างนี้ยังไงเห็นรูปฟันเฟืองมาข้างบนน่ะกดเลย แล้วกดคำว่าออกจากเกมประมาณนี้แต่เราต้องต้องแตกก่อนนะ โอเคมา ไปลอบสังหารตัวต่อไปฝันร้ายลูกเรือ <laughs> ทรยศดูแต้มผมดิ สิบหกนะโอ้โหเล่นชนะบอยอยู่นะ แลกมาหกใบนี่มาเราจ้องเล่นงานเลยแต่ถ้าเป็นแมปใหญ่ๆแนะนำว่าเจ้าเวลาดีฟ่าถ้ามีถ้ามันมีนะรอไข่ก่อนที่ที่ตึงๆอ่ะ ถ้าทรยศช่วยแฝงมันจะเล่นง่ายนะผมบอกเลยตรงๆถ้าแฝงเล่นด้วยนะ อือหื
สีเขียวไม่อยากโดนปาดว่ะสี
อ โอเคมา บอกก่อนว่าไม่ผิดนะทรยศนะชื่อบอกอยู่ทรยศ <laughs> ตอนนี้เล่นไงดีป้าอะไรดีวะ มาครับสีเขียวเหนียวซับ ไม่มีเจ้าเวลามีหมอนะ ไปคอยห้องพยาบาล มีหมอถ้าหมอลากมาปาดหมอได้โคตรคุ้มแต่ถ้าปาดตัวอื่นจะคุ้มกว่าเยอะพอให้แบ็คแจ็คเดาหมอไป ป่าป้ายไป อย่ามานะเว้ย โอ้มีศพเหรอมั้ง หมอมายังวะ เงียบเลย ยาแดง โอ้โห ตัวแฝงคลองเมืองมาเนี่ย กดโวโซ่ไปเลย ผมว่ามันนานแล้วนะศพมันตายประมาณสิบห้าทีแล้วกดโหวตไปเลย ถ้าไม่กดเดี๋ยวหมอลากไปมันปาดป้านหมออีกมันจะยุ่งจริงไหมกดโหวตไปคุ้มว่า
ไม่รู้ครับ แต่ว่าผมเป็นกลางอ่ะเออ ผมบอกแค่เนี้ย ผมเกาะสีอะไรอยู่ไม่รู้อะ
สีอะไรอะเดี๋ยวป้าดเลยตัวนั้นอะ
มาปลอมบทกูทำไม ผมขอโทษนะครับแฝง แต่ผมไม่อยากช่วยแฝงอ่ะ
เฮ้ย
โหวตสีแดงไปครับ
ไอ้ศพสีน้ำตาลน่ะ มันอยู่ในห้องไฟอ่ะ ผมยืนรอหมออยู่อ่ะ จริงๆมันไม่มีใครเลยอ่ะ หมอน่าจะลากได้นะ ยกเว้นแต่ว่าหมอตายแล้วอ่ะอ่ะผมเป็นกลิ้นนะ ผมบอกเลยก็ได้ ผมเป็นกลิ้น
อืม
จะได้ไม่มีใครมาอ้างบทผมนะ
ปาดกิน
เพราะผมเป็นกลิ้นอ่ะ
จากการสันนิษฐานโดยที่สีน้ำตาลกับสีฟ้ามินได้ตายไป แต่มันผ่านไปแล้วแล้วยังไม่มีใครแก้ quest อ๋อนี่ไงห้องไฟฟ้า ถ้าเกิดว่ามันตายที่ห้องไฟฟ้า เท่ากับว่าฆาตกรมันจะไปดักอยู่ที่ห้องไฟฟ้า
อืม
ซึ่งแน่นอนว่ามันจะ
อะไร
มันจะรอบฆ่า
อืม
อาจจะฆ่าหมอไปแล้วก็ได้เพราะว่า
วนไปวนมาแล้วผมผมเกาะแดงอยู่ไม่อยากช่วยแฝงนะใครเป็นแฝงอ่ะ
โหวตฆ่าก็ได้ไม่มี
เรามันสายแฝงอยู่นะไงฝันร้ายลูกเรือ
อะไรแหละ
ไม่ผิดนะผมบอกไว้ก่อนนะผมต้องย้ำคำนี้นะเดี๋ยวหาว่าผมผิดอีก
ที่ ตายไปแล้วก็ได้เพราะอาจจะถูกฆ่าเพราะว่าแก้ไฟเสร็จแล้วยังไม่มีใครมาชุบ หมอควรอยู่ใน
อืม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  อืม ป้าชมพูนะคุ้มสุดนะ ปาดกินนะคิดเอาดิ ในห้องนี้ไม่มีใครปาดชมพูได้นะนอกจากผมนี่ มาเอากันทั้งหน่อยเว้ย มันเกาะจริงป่าวะ โอเคเราคูลดาวเท่าแฝงปะ โอเค อย่าเพิ่งปาแฟดนะเว้ยปาแฟดเดี๋ยวปาไม่โดน โอเคป้าชมพูได้น่าจะคุ้มสุดนะ โอเคชมพู เยี่ยม <laughs> ชนะโอ้ยตอนนี้
กูบอกไปแล้วนะว่ากูไม่อยากช่วยแฝง กูบอกว่าให้โหวตแดงแล้วเสือกไม่โหวตแดงกู
เฮ้ยเฮ้ยทำไมไม่อยากช่วยแฝงวะแฝงก็มีหัวใจนะเว้ย เออแฝงก็มีหัวใจนะเว้ย ตัวแฝงก็มีหัวใจนะถึงมันจะเป็นหัวใจของตัวแฝงแต่มันก็รักใครจริงนะ โอเคครับผมประมาณนี้นะสำหรับคลิปช่วยตัวแฝงปาดกินนะครับโอ้โห
เดี๋ยวตบแม่งเลย
<laughs> ชมพูพาเพลินนี่ <laughs> แม่งเอ้ยชื่อชมพูพาเพลิน เอาเรื่องจัดโอเคครับผมก็เป็นว่าถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมแล้วไว้เจอกันคลิปต่อไปนะเจอกัน